เพียงคนที่ทำตามเสียงหัวใจ คนที่เดินตามความฝันวันที่ยืนตรงที่ฝัน เธอเพียงจะลองฟังเสียงหัวใจ อาจได้ยินว่าเป็นฉันคนที่เธอนั้นต้องการโปรดมองกันสักที I give you all of me จะเป็นคนที่ดีพอให้เธอคิดว่าฉันไม่ใช่ ฉันจะเป็นคนนั้นให้ดีที่เธอฝันต่อให้หนทางจะไกลที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมแต่เพียงในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดเปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby let me be your last one Be your last last one. I'll be your last last one. ทุกความรักที่เธอให้มา มันได้พาฉันให้ไปถึงฟ้า แค่เพียงเชื่อตัวฉัน เธอไม่ต้องกลัวจะผิดหวังให้ฉันเป็นคนสุดท้าย โปรดมองกันสักที I give you all of me จะเป็นคนที่ดีพอให้เธอคิดว่าฉันใช่ ฉันจะเป็นคนนั้นให้ดีที่เธอฝันต่อให้หนทางจะไกล ที่หนึ่งในใจของเธอ ฉัน ในใจของเธอ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ให้หัวใจ ที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหม ที่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดเปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby let me be your last one. I'll be your last last one. I'll be your last last one. I'll be your last I'll be your last last, I'll be your last last, I'll be your last last one.
โอ้โอ้หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรามาจากรายการ LAZiCON โอ้โห โอ้โห อ่ะอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้โอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขอโอกาสให้ฉันได้พูด
ขอโอกาสให้ฉันได้พูด อ้าวเมื่อกี้จบไปชื่อเพลงว่า
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เขาดูรายการเราใช่ไหมฮะ
ดูอยู่ดูอยู่
อ่าเมื่อกี้จบไปแล้วนะครับกับเพลงที่หนึ่งในใจของเธอ
ครับผม เหนื่อยไหม
อ่ะเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าไหนวันนี้ใครมาดูพวกเราขอเสียงหน่อยแล้ว
กาหุ่ม
ว่าไงครับคุณเป็นต่อ
อะไรนะ
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น stage แรกนะครับผมที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับผมหลังจากที่พวกเราเดบิวต์มานะครับผมก็
เพราะว่าเพราะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมสามสิบเอ็ด เนี่ยก็มี stage แต่พวกเราไม่ได้ขึ้นอ่าอย่างผมเนี่ยผมกับไดมอนด์
ก็
เอารถจะเป็นน้องใหม่
สามคนเอ
เออครั้งแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ก็อย่างที่พี่อู๋บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นต่อกับพี่เจเลอร์อ่าเคยขึ้นมาก่อนแล้วเวทีนี้ทีนี้มีใครได้ไปดูบ้างไหมฮะ อ่ายังมีอยู่ยังมีอยู่ แต่ว่าอยากถามความรู้สึกออฟโรดนิดนึงว่าแบบเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมา stage อย่างนี้แบบต่อหน้าสาธารณชนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆตื่นเต้นมากผมรู้สึกว่าเป็นการเต้น รู้สึกว่าเป็นการเต้นเพลงที่หนึ่งในใจของเธอแบบสนุกมากๆเลยครับสนุกที่สุดเลยแล้วรู้สึกว่าทุกคนมีส่วนร่วมกับพวกเรามากๆเลยครับสนุกมากครับ
อ่า ไดมอนด์เป็นไงบ้าง stage ครั้งแรกข้างนอกวันนี้
โอ้ โหไดมอนด์เยอะมากเลยนะ
มีคนมารอฟังเยอะแยะเลยไดมอนด์
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ขาสั่นมากก่อนขึ้นเวที
แล้วตอนนี้เห็นแฟนคลับแล้วดีใจไหม
ผมรู้สึกว่า ดีใจมากๆเลยครับ
อ่ะพร้อมกับโชว์ต่อไปหรือยัง
อะไรนะ
ไม่ได้ยินเลย
ขออีกรอบอะไรนะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเอามาจากรายการ
ครับ
เออจากเพลงพิงนะฮะเพลงพิงหน่อยได้ไหม ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
Do you love me?
No, no, no.
มามาที่ฉันสักนิดได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้จนเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้น ที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลองมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์เธอเป็นของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเรื่องของการที่เธอได้พบรักและลืมทุกทุกอย่าง
มองฉันที่หัวใจลองรักหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ
รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่า
คนที่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสีย ใจ ที่อย่าไปคิดคิดที่มันเจ็บเธอมาคงจะคงกลับมาจำเอาไว้ว่าเธอไม่ได้ผิดและมันไม่มีสิทธิ์ทำให้เสียน้ำตาถ้ามันทำเธออีกรอบครั้งนี้คงได้เห็นดีประกาศให้ทั่วว่าคือของฉันและไม่ใช่ของมันอย่ามาแตะต้องอีกขอบอกรักเธอนั้นต้องผิดฉันใจ
เธอเป็นคนได้ใส่ใจเธอเป็นคนที่น่าเศร้าเธอเธอพูดกับฉันว่าที่ผ่านมาว่าเธอคิดและเธอเจ็บและเธอเก็บเอามาเล่าเธอให้เธอฉันได้ไหมฉันได้เป็นไหนที่สักทีฉันได้เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่เราไว้ที่เป็นที่กัน
มันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ
เราจงเชื่อฉันได้ไหม
อยากให้เธอลองรักเหมือนแม้ที่เธอได้พบรักและลืม
ทุกอย่างบอกฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องโกหกนะเธอ ฉันเธอไม่เคยเจอสักครั้งรู้ไว้ว่าคนที่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอให้เธอ หัวใจ เธอได้พบรักและเธอทุกอย่างฉันที่หัวใจขอรักหัวใจ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเธอเธอ เธอ
ขอเสียงให้หน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับผมเพลงนี้เป็นหนึ่งเวอร์ชันนะครับที่มีความพิเศษตรงที่เพลงนี้มีการแต่งแรปเพิ่มเข้ามานะครับ
เออเพลงนี้มีแรปเพิ่มจากใครจากใคร
เชสเตอร์และน้องเฟิร์สครับผม
เป็นแรปที่พอมาก ถ้าอยากฟังได้ตอนนี้ช่องวันยิง ad ไปแล้ว ใครเจอเข้าไปดูได้นะครับเพลงพิงจาก LAZiCON
เหนื่อยกันหรือยังครับ
เหนื่อยกันหรือยัง แต่พวกเราเหนื่อยแล้วขอกลับก่อนนะฮะ
อยู่มานี่ก่อนเอาใหม่เหนื่อยกันหรือยัง
อ่ะเป็นไงทุกคนสนุกกันไหมครับเมื่อกี้ แต่ว่าความสนุกของพวกเรายังไม่ถึงจุดพีค
เออ
ไปกันต่อเลยไหม
ไปนะเอาไปเราต้องการกว่านี้ไปกันต่อเลยไหม เอออ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเข้าโซนก่อน
โอเค
ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมา ฉันจะพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอฉันรู้ออกเพราะต่อฉัน
แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ
ฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป สักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขาทั้งที่เธออยู่กับฉันฉันจะได้แบบนี้อย่าทำให้คนดีอยากให้เธอได้เจอคนที่ดี
เธอเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไป ไกล
อย่ากอดฉันไว้เลยอย่อยู่กับฉันเลยก็จะลืมแต่เงาไม่ได้หรอกฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร
I don't wanna be the one to be the one to be the one to be the one ที่ทำตอนนี้ก็คือยังโง่ส Hope you feel me แต่ตอนนี้
ไม่ต้องรอ
หาเลิกกันไม่ได้หรอทำไมมันจะยังไงจะไม่ใช่หรอฉันก็บอกแล้วว่าฉันยังลืมเป็นต่อไม่ได้ถ้าจะเอามันต่อแบบนี้แบบ
เธอเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อยู่กอดฉันไว้เลยอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรไม่รอความรักจากใคร
ฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมีแต่เขา
เพราะว่าทุกทีที่ฉันกอดเธอไว้ฉันจะเหงา ไปจากฉันเธอเธอ เธอเธอรักฉันจริง
ลองทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไป ไกล
อย่ากอดฉันไว้เลยอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากเธอ อย่ากอดฉันไว้เลยอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร
ฉันยังคงมีแต่เขา ฉันยังคงมีแต่เขา
เพราะว่าทุกทีที่ฉันกอดเธอไว้ฉันจะเหงา เธอต้องหมดไปจากฉันเธอเธอ
อยากให้จบหรือยังครับ งั้นขอเชิญสามคนนี้พูดคุยต่อเลย
เป็นไงแล้วเหรอ
เมื่อกี้โอ้ย
เขา เขาเขามารอตั้งแต่เช้ารู้ยังใช่ไหม เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
แล้วเราก็ไม่เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย จริงๆแบบเห็นเหงื่อท่วมแบบนี้แต่ว่าได้ยินเสียงกรี๊ดอะเราก็หายเหนื่อยแล้ว
ได้ดูในทวิตไงแล้วแบบว่าเห็นแบบแฟนๆแบบมารอเราตั้งแต่เช้ารู้สึกดีใจมาก แล้วก็เป็นแบบการขึ้น stage ครั้งแรกในชีวิตของรถแล้วก็น่าจะไดมอนด์ด้วยวะ
ใช่ครับใช่
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่คนมาให้กำลังใจรู้สึกเราเต้นแล้วแบบมันเหนื่อยก็จริงแต่เราสุขใจอ่ะ
อ่า
อบอุ่นหัวใจเนาะ
หัวใจ
เก่งมาก
จะบอกว่าทุกคนมากันแล้วม่อนยังไม่ตื่นเลยนะฮะ
อย่าไปบอกเขาสิ เราซ้อมอยู่ตั้งแต่เช้าเหมือนกันตีห้า
เออ
เนียนปะไม่เนียน
ร้อนกันไหมครับร้อนกันไหม ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย เออ
เอาละ
สวัสดีครับ
พี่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 ดาว
นี้เหรอ
เฮ้ยรับช่วงไปหน่อยเราจะขอไปเอาไมค์
ชื่อชื่อเอ้ยไมค์ดังแล้ว
ไหนพี่อู๋มาแล้ว
ให้น้องๆไปเปลี่ยนไมค์แป๊บหนึ่ง
อ่ะ
ใครร้อนไหมร้อนไหมครับ ขอเสียงให้เชียงไทยเราอีกแล้ว
ไหนขอเสียง
สู้ไปด้วยกัน
อยู่ในใจ วันแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอะไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเรื่องของใคร ได้จากกัน วันนี้จะเป็นยังไง ฉันอยากจะรู้ไม่อยากให้เคยเห็น แต่วันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปและความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีให้เธอเหมือนดังเคยมี ที่มีให้เธอเหมือนดังเคยเป็นไป ยิ่งเวลามาที่ไร ที่ใจไม่มีโหยหา ยังคงมีวันไหนของเราเรื่องราวได้ยินเมื่อไรหัวใจเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันพูดได้นานเป็นที่ แต่เพลงนี้ทำให้ใจ มันได้เห็นเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นที่ที่ไปไกล น้อย เกินไป ที่เคยที่เธอ มามันยังเคยที่เธอวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไป
จะทำให้เธอไม่ได้ทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนกันไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนกันไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลามาที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเรา
ช่วยกันช่วยกัน
แล้วหัวใจเราดี แต่เวลาไม่แล้วเป็นปี แต่เพลงนี้ยังคงในใจ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกเสียงกรี๊ดและก็กำลังใจที่ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์และเจแปนเอ็กซ์โปที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณน้องไทย
ยังคงมีแต่เธอเหมือนกันไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนกันไม่เคยเปลี่ยนไป ที่เวลามาที่ไรในใจยังมีโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราหมดไป ได้ยินแต่ใจหัวใจยังมี ให้เวลาไม่ได้จะเป็น แต่เพลงนี้คงในใจ ขอให้เราที่คงในใจ นี้คงในใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ว้าว โอ้โห แฟนๆแบบว่า ให้การต้อนรับแบบหนาแน่นมาก เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ ได้ไปพักกันก่อนแล้วกันเนาะอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเราไซคอนอีกครั้งหนึงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พวกเราด้วยวงพวกเราชื่อวงพวกเราใกล้ออกแล้ว
เอาละฮะ ขอเสียงส่งท้ายกับ Last Icon โอ้